สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจท้องถิ่นออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับในส่วนของจุดออกสอบนะครับพรดบ้านเมืองที่ดีนะครับเป็นในส่วนของฉบับที่สองนะครับซึ่งเป็นฉบับนะครับที่ มีการเพิ่มเติมมานะครับ สวัสดีครับคุณคิดต่างสร้างใหม่นะครับเข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็ อยากมาเจอกันนะครับก็จะมา แนะนำนะครับในส่วนของฉบับที่ที่สองนะครับในส่วนของพรดบ้านเมืองที่ดีนะครับที่เราต้องอ่านนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นรายละเอียดนะครับเราก็จะมาดูจุดออกสอบกันนะครับอ่ะเข้ามาอีกนะครับประมาณสักสามสิบท่านนะครับผมจะได้อ่ะเริ่มนะครับ เราจะเริ่มมาดูจุดออกสอบกันนะครับว่ากรรมการเนี่ยถ้าเขาออกสอบเนี่ยเขาจะเอาตรงไหนบ้างนะครับ ไปเป็นจุดออกสอบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกดแชร์ก่อนนะครับกดแชร์ก่อนนะครับ กดแชร์ก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับถ้ามีใจนะครับก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะกดแชร์ไปที่กลุ่มนี้นะครับ อ่าสามสิบท่านแล้วนะครับสามสิบท่านแล้วนะครับเดี๋ยวขอเวลาอีกประมาณสักสามสิบวินาทีนะครับ กดแชร์เลยนะครับ ไปที่กลุ่มอ่าเตรียมสอบกพ นะครับ โอเคครับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับกฎหมายฉบับนี้นะครับก็ ใช้สอบเนี่ยทั้งกพนะครับท่านที่สอบในส่วนของกพนะครับก็ต้องอ่านนะครับซึ่งมันจะมีอยู่สองฉบับนะครับซึ่งฉบับนี้เป็นฉบับ ล่าสุดนะครับล่าสุดนะครับซึ่งมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าขอบคุณมากนะครับบอกว่าหนังสือส่งมาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณน้องใบนะครับอ่ามาแล้วนะครับกดแชร์กันนะกดแชร์กดหัวใจนะครับเราก็จะเริ่มเลยนะครับสำหรับอ่าพรดบ้านเมืองที่ดีนะครับมันจะมีอยู่สองฉบับนะครับฉบับแรกนะครับคุณจำดีๆนะฉบับแรกนะครับเป็นฉบับปีสี่หกนะครับซึ่งฉบับนี้นะครับเป็นฉบับนะครับที่คนที่รับสนองเนี่ยก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับเป็นคนรับสนองในกฎหมายฉบับนี้นะครับ กฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นได้ นะครับเพราะนะครับการปฏิรูประบบราชการนะครับราชการในปีสองห้าสี่ห้านะครับแล้วก็มาเกิดเกิดพรดบ้านเมืองที่ดีนะครับในปีสองห้าสี่หกนะครับก็ถือว่าเป็นคุณคุณูปการเลยนะครับเพราะว่าคือเราไม่ได้ปฏิรูประบบราชการเนี่ยมานานแล้วนะครับตั้งแต่เอ่อในส่วนของอะไรนะคุณเคยจำได้ไหมอ่ะเวียงวังคังนาตรงเนี้ยจำได้ไหมนะครับนี่คือมันก็คือการปฏิรูประบบระบบราชการในรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มาจนในส่วนของกฎหมายตาสามดวงนะครับแล้วก็ อ่าในส่วนของปรับนะครับในปีสี่ห้าเนี่ยมันเกิดนะครับในพรบพรบนะครับปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับจากสิบสี่กระทรวงเนี่ยเป็นทั้งหมดยี่สิบกระทรวงนะครับซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมดยี่สิบกระทรวงนะครับแล้วก็ ในปีสี่หกนะครับก็คือพรดบ้านเมืองที่ดีเนี่ยมันจะคุยนะครับหมายถึงว่ามันจะอธิบายเนี่ยถึงเป้าหมายนะมันจะมีทั้งหมดเจ็ดเป้านะครับสุขสำสิทธิ์ลดปรับอำนวยเมินนะครับก็คือวิธีการจำก็คือ เป้าที่หนึ่งนะครับประชาชนมีความสุขอ่ะเป้าที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนนะครับมีความสุขแล้วต้องมีแผนเกิดอะไรความสำลิดนะครับ มีความสุขสุขสำสิทธิ์และแผนนั้นจะต้องมีประสิทธิภาพอันนี้คือเป้าที่สามอ่ะสุขสำสิทธิ์ ลด นะครับแล้วก็มีการลดขั้นตอนมีการปรับปรุงภารกิจนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกของประชาชนนะครับและมีการประเมินผลเนี่ยทั้งหมดเจ็ดเป้าเนี่ยคุณจะต้องไปนั่งจำนะครับก็ทั้งหมดเจ็ดเป้านะครับซึ่ง กฎหมายบ้านเมืองที่ดีอ่าพรดบ้านเมืองที่ดีเนี่ยนะครับมันไปอาศัยมาตรานะครับที่สามทับหนึ่งนะครับของพรบแผ่นดินอันนี้นะคือเบื้องต้นก่อนนะครับเราจะได้รู้ที่มาที่ไปนะครับว่าอ่าพรดบ้านเมืองที่ดีเนี่ยเราจะต้องอ่านทั้งสองฉบับนะครับก็คือฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สองนะครับแต่วันนี้นะครับวันนี้นะครับท่านที่เข้ามานะกดแชร์นะ เราจะมานะครับชี้จุดออกสอบ ง่ายๆนะครับเวลาที่คุณไปซื้อหนังสือมาอ่านนะครับหรือว่าเวลาที่คุณไปโหลดตัวเต็มมาอ่านนะ เราจะได้รู้ว่าเออจุดออกสอบมันออกมาแค่นี้นะครับกรรมการเนี่ยเขาคงไม่ มาตีลังกาสอบอ่าออกข้อสอบให้เราแบบยากดังนั้นคือคุณเน้นในส่วนของพรบไปนะครับอ่ะอย่างเช่นข้อนี้นะข้อที่หนึ่งเนี่ย อ่ะคุณทราบไหมว่า วันที่สามสิบเมษาเนี่ยแล้วมันจะมีคำว่าราชกิจจานุเบกษาตรงเนี้ยเขาเรียกว่า ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเห็นไหมครับถ้าเขาถามว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่เท่าไหร่คุณก็ตอบไปเลยว่าสามสิบเมษาเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับเรามาดูข้อที่สองนะครับแล้วนะครับกฎหมายฉบับนี้ให้ไว้วันที่เท่าไหร่ อันนี้ก็สองข้อแล้วนะชี้จุดไปแล้วก็คือยี่สิบหกเมษายนนะครับ โดยกฎหมายฉบับนี้นะครับอาศัยมาตราที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่คุณต้องจำเลขมาตรานะครับของรัฐธรรมนูญและมาตราที่สามทับหนึ่งของพรบแผ่นดินสองห้าสามสี่เห็นไหมครับดังนั้นเมื่อกี้นี้นะครับตรงนี้จุดออกสอบหนึ่งข้อนะครับแล้วก็ในส่วนของวันให้อีกหนึ่งข้อนะครับและถ้าเขาถามว่าอาศัยมาตราไหนเนี่ย เราก็ต้องตอบให้ได้นะครับก็คือสามข้อแล้วจุด จุดนี้สามข้อนะครับซึ่งมีการแก้ไขนะครับพรบแผ่นดินนะครับในฉบับที่ห้าปีสองห้าสี่ห้า ไว้นะครับ ดังนี้นะครับ จึงมีการตราพระราชกฤษฎีกานี้ไว้ดังนี้นะครับอ่าสวัสดีครับคุณนนท์วิทย์นะครับ คุณน้องไบร์ทนะครับ สอบตำแหน่งอะไรครับ คุณน้องไบร์ทนะ คุณวราพรสวัสดีครับอ่าเรามาดู อ่าจะมีการยกเลิกมาตรา สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ของพรดนะครับ บ้านเมืองที่ดีนะครับ คือแผนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแผนสี่ปีนะครับ ตอนนี้นะถ้าเขาถามว่าแผนเนี่ยอ่าแผนบริหารราชการแผ่นดินตรงนี้นะครับมีกี่มีอ่ากี่ปี คุณต้องตอบไปเลยนะครับว่าห้าปี แต่ถ้าเขาถามปีสี่หกเนี่ย คุณตอบไปเลยว่าสี่แต่ถ้าเขาถามปีหกสองนะครับเขาระบุปีมาด้วย คุณก็ต้องตอบว่าห้าปี แล้วถ้าเขาถามว่าปัจจุบันล่ะ เราก็ต้องตอบว่าห้าปี ตรงนี้ก็จะเป็นจุดออกสอบเนี่ยเขาไม่มีการยกเลิกตรงนี้อ่าอันนี้นะ ก็ได้จุดออกสอบไปหลายข้อนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่านะครับให้ส่วนราชการนะครับจัดทำแผนปฏิบัติราชการ นะครับ นั้นนะครับเป็นแผนกี่ปีอ่าถ้าเขาถามกอไก่สี่ปีขอไข่ห้าปี คุณก็ตอบไปเลยว่าห้าปี ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับ ข้อใดอ่ากอไก่ยุทธศาสตร์ชาติ ขอไข่แผนแม่บทอ่าคอควายนะครับ แผนการปฏิรูปประเทศ งองูถูกทุกข้อนะครับ คุณก็ตอบไปเลยว่าถูกทุกข้อเนี่ยนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นถูกทุกข้อทุกข้อนะครับ แล้วก็จะต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายของครม.ที่แถลงไว้ต่อ รัฐสภาเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดออกสอบนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ย เขาจะถามว่าให้ส่วนราชการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการโดยจัดทำเป็นแผนห้าปีเห็นไหมแผนห้าปี อยู่ในมาตราใดอ่ะถ้าเขาละเอียดเราก็ต้องจำไม่ได้ว่าอยู่ในมาตราที่สิบหกนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะครับ จุดที่ออกสอบ การบริหาร การบริการประชาชน และติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน ต้องกระทำโดย ข้อใด กอไก่ระบบ ระบบฟินเทค นะขอไข่ระบบบิตคอยน์นะครับอ่ะคอควายนะครับ ระบบ แพลตฟอร์มดิจิทัล ยังไม่ถูกนะ อ่ะงองูแพลตฟอร์มดิจิทัล กลางนะมันจะต้องมีคำว่ากลางด้วย ตรงนี้จะเป็นจุดออกสอบนะครับ ที่สำนักงานพัฒนารัฐบาล นะครับดิจิทัล นะครับ องค์การมหาชนกำหนดด้วยนะครับ ถ้าเราถามว่าสำนักงานพัฒนาการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ย นะครับ เป็นอะไรนะครับ คุณก็ต้องตอบให้ได้กอไก่องค์กรเอกชนขอไข่องค์การมหาชนเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดออกสอบ คุณก็ต้องจำให้ได้ว่าเป็นองค์การมหาชนนะครับ มหาชนนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับจุดนี้นะ จุดนี้เราจะต้องจำชื่อแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ ต้องจำชื่อให้แม่นนะครับ เผื่อว่าเขาชื่อมาหลอกนะครับ และในส่วนของ องค์การมหาชนนะครับ ต่อไปนะครับให้ส่วนราชการจัดมีการทบทวนภารกิจของตนว่าภารกิจใดมีความจำเป็นหรือสมควรที่จะยกเลิกหรือไม่โดยคำนึงถึงข้อใดยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทแผนการปฏิรูปประเทศเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายของครม.นะครับรวมถึงข้อใดกำลังเงินงบประมาณของประเทศความคุ้มค่าของภารกิจนะครับเราก็จำนะครับว่าต้องสอดคล้องกับอะไรบ้าง นะครับแล้วก็คำนึงถึงอะไรบ้างรวมถึงอะไรกำลังเงินนะครับความคุ้มค่าของภารกิจนะครับต่อไปนะ ตรงนี้ โดยได้รับความเห็นชอบจากกพลคุณเห็นไหมครับอ่าวิธีการออกข้อสอบก็คือว่า เว้นแต่มีเหตุผลและความจำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐหรือเศรษฐกิจนะครับของประเทศหรือรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนและโดยเห็นชอบของใครอ่ะกอไก่คลมขอไข่กพ คอควายนะครับกพลคุณก็ตอบไปเลยว่ากพลนะครับตรงนี้จะเป็นจุดออกสอบอีกหนึ่งจุดนะครับต่อไปนะครับในวาระเริ่มแรกนะครับการจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับของส่วนราชการให้เป็นแผนกี่ปีกอไก่สี่ปีขอไข่ห้าปีคุณก็ตอบไปเลยว่าห้าปีนะครับ ผมรู้ว่าทุกท่านเนี่ยมีความพยายามนะครับที่เข้ามาติวนะครับเข้ามาเก็บเกี่ยวนะครับคุณเก็บไปเลยนะครับคุณไม่ต้องห่วงว่าใครจะทำได้หรือไม่ได้เอาแค่ว่าเนี่ยคุณทำได้ ก็พอแล้วนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นนะนะครับคือบางท่านเนี่ยนะผมก็เซิร์ฟข้อมูลไปว่า เฮ้ยทุกท่านเนี่ยอ่านหนังสือกันกี่โมงนะครับบางท่านผมอ่านวันละสองชั่วโมงบางท่านอ่านวันละสามชั่วโมงอ่านวันละสี่ชั่วโมงอ่านวันละห้าชั่วโมงคือคุณผมบอกเลยนะครับคุณไม่ต้องไปเครียดมากนะครับของที่มันจะมาเนี่ยถ้าเราวางแผนถูกเนี่ย ยังไงเราก็สอบติดนะครับในครั้งนี้นะครับก็ต้องมีการจดการ short note นะครับแล้วก็อ่านพรบตรงนี้นะครับอ่านจากที่มาที่ไปมันนะครับ ต่อไปนะครับและนะครับจุดออกสอบจุดต่อไปให้จัดทำเป็นแผนสามปีโดยโดยนะครับมีห้วงนะครับระยะเวลาตั้งแต่ปีใดจนถึงปีใดกอไก่หกสองถึงหกห้าขอไข่ หกสามถึงหกห้าเห็นไหมครับเป็นจุดออกสอบนะครับ และตรงนี้เป็นจุดออกสอบนะตรงนี้นะครับจำปีดีๆนะครับในวาระเริ่มแรกให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล นะครับจัดให้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง นะครับเพื่อให้ส่วนราชการนะครับใช้ในการบริการประชาชน ระหว่างกันให้ได้ภายในกี่วัน กอไก่หกสิบขอไข่ เก้าสิบวันนะครับกดแชร์นะกดแชร์นะครับ ต่อไปเรามาดูต่อนะครับ ต่อไปเนี่ยตรงนี้เก้าสิบวันน่าจะเป็นจุดออกสอบนะครับให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่จะต้องดำเนินการให้การบริการประชาชนและติดต่อประสานระหว่างส่วนราชการด้วยกันโดยการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง ให้แล้วเสร็จภายในกี่ปีเนี่ยกอไก่หนึ่งปีขอไข่สองปีคุณก็ตอบไปเลยว่าสองปีเห็นไหมครับจุดออกสอบก็ประมาณนี้นะครับอ่าเรามาดูต่อนะครับในกรณีที่ส่วนราชการมีความจำเป็นนะครับไม่สามารถดำเนินการแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางได้ นะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดให้ บุคคลใดเสนอกพลเพื่อขยายเวลากอไก่นะครับ เลขาธิการขอไข่รัฐมนตรีคอควาย หัวหน้าส่วนราชการคุณก็ตอบไปเลยว่าหัวหน้าส่วนราชการเสนอใครกพลเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นจุดออกสอบนะครับกฎหมายฉบับนี้นะครับใครรับสนอง กอไก่วิวิษณุเครืองามขอไข่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับตรงนี้จะเป็นจุดออกสอบทั้งหมดอ่าทีนี้ คุณจะต้องจำนะครับถ้าเขาถามว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งเป็นฉบับที่ สองเนี่ยนะครับเป็นปีหกสองเนี่ยมีทั้งหมด กี่มาตราคุณก็ต้องตอบให้ได้ว่าสามสิบมาตราเห็นไหมครับอ้าวท่านที่เข้ามานะกดไลค์กดแชร์นะครับรบกวนหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาไล่ข้อสอบกันอีกนิดนึงนะครับเผื่อว่าคุณจะได้ไปแบบเต็มๆเลยนะครับเต็มๆเลยอ่า เดี๋ยวส่งเข้ากลุ่มนี้หน่อยนะครับสู่สอบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ กลุ่มไหนเพิ่มอีกนะครับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับอีกสักหนึ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มสอบท้องถิ่นแล้วกันอ่า อ่าทีนี้เรามาดูจุดออกสอบกันอีกนิดหนึ่ง นะครับที่น่าจะออกสอบ นะครับอ่าเดี๋ยวผมดูก่อนอ่าคุณจำชื่อ สำนักงานพัฒนารัฐรัฐบาลดิจิทัลดีๆนะครับมันจะไม่มีคำว่ากลางเห็นไหมถ้ามันมีคำว่ากลางปุ๊บแปลว่ามันหลอกนะครับแล้วถ้าเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลล่ะ มันจะต้องมีคำว่ากลาง นะครับ แล้วก็ต้องทำให้แล้วเสร็จภายในกี่วันเก้าสิบวันอ่าทีนี้คุณมาดูในส่วนนี้นะที่ผมไม่ได้แจ้งไว้ กฎหมายฉบับนี้บังคับตั้งแต่วันใด วันถัดจากวันประกาศ เนี่ยจะเป็นจุดออกสอบนะครับอ่าเขาถ้าสมมติเขาถามนะพรดฉบับนี้เนี่ยพรดก็คือพระราชกฤษฎีกานะครับบังคับใช้ตั้งแต่วันใดกอไก่วันถัดจากวันประกาศขอไข่ เมื่อพ้นหกสิบวันคอควายนะครับอ่าเมื่อพ้นเก้าสิบวัน ขอไข่คอควายไม่ถูกเนาะแล้วก็ตอบไปเลยว่าวันถัดจากวันประกาศซึ่งนะครับในส่วนของวันประกาศ ก็คือวันที่ สามสิบเมษายนนะครับดังนั้นวันบังคับใช้เนี่ย มันถัดจากวันประกาศก็คือวันที่ เท่าไหร่ วันนี้วันที่ประกาศ มันถัดมาวันหนึ่งก็คือวันบังคับใช้ก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับดังนั้นสรุปสรุปนะครับเราจะได้ วันให้คือ ยี่สิบหกเมษายนสองห้า หกสอง วันประกาศวันที่สามสิบเมษายน นะครับตรงนี้เขาข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าวันประกาศส่วนวันบังคับใช้เนี่ยก็คือ บังคับ ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศก็คือถัดจากวันนี้มาหนึ่งวันก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดออกสอบทั้งหมดนะครับแล้วก็จำด้วยว่า อ่าส่วนที่ต้องจำเนี่ยนะครับ ให้ส่วนราชการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการนั้นโดยจัดทำเป็นกี่แผนกี่ปี ห้าปีอยู่ในมาตราที่เท่าไหร่ สิบหกนะครับเราก็มาดูมาตราที่สำคัญสำคัญหน่อย นะครับ มาตราที่สำคัญสำคัญนะ ในวาระเริ่มแรกการจัดทำแผนปฏิบัติการของส่วนกลางเป็นแผนห้าปีอยู่ในมาตราใดก็คือมาตราเก้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดออกสอบทั้งหมดนะครับหวังว่าทุกท่านเนี่ยเข้ามาเรียนนะเราก็ วงกลมไว้จุดที่มันออกสอบอันนี้หนึ่งข้อ ใช่ไหมครับอันนี้อีกหนึ่งข้อสองข้อแล้ววันให้ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้อีก อ่าสามข้อแล้วบังคับตั้งแต่วันถัดใช่ไหมครับ นี่นะครับมันก็จะมีหลายข้อนะครับคุณก็วงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับท่านที่ เข้ามานะ วันนี้ก็หวังว่าคงจะ ได้รับความรู้กัน นะครับเป็นอ่าอย่างมากนะครับท่านใดมีอะไรก็ก็สอบถามกันมานะครับในส่วนของนะครับทางเพจนะครับก็จะยินดีนะครับ ตอบนะครับแล้วก็จะ หาคำตอบมาให้นะครับถ้าท่านถ้าตรงไหนที่เราไม่แน่ใจนะครับไม่ทราบนะครับเราก็จะไม่ได้การันตีนะครับนะครับเราก็จะพยายามหาคำตอบมาให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับรบกวนนะ กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะวันหลังเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ